สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งโชคลาภวันนี้คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันแห่งปิติจักรวาล วันที่พลังจักรวาลได้เปิดประตูนำความร่ำรวย เงินทอง และโชคลาภมามอบให้ผู้ที่พร้อมรับ เตรียมตัวให้ดี หายใจเข้าลึกๆ เปิดใจรับพลังแห่งจักรวาล เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ในวันนี้ จักรวาลกำลังส่งพลังโชคลาภมาให้คุณอย่างเต็มเปี่ยม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ตั้งใจทำ ทุกความคิด ทุกการกระทำ จะมีแรงสนับสนุนจากจักรวาล ทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เจริญพลังโชคลาภของคุณจะเริ่มทำงานทันทีที่คุณเปิดใจและพร้อมรับ จงมั่นใจว่า ทุกความปรารถนาดี ทุกความมุ่งมั่น จะมีผลลัพธ์ที่งดงาม รอคุณอยู่ ผู้ฟังครับ การรับพลังจักรวาลไม่ได้ยากอย่างที่คิด เริ่มจากการตั้งใจแน่วแน่ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และปล่อยให้จักรวาลจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ ทุกการกระทำของคุณ จะมีแรงสั่นสะเทือนของโชคลาภ ทำให้สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เจริญพลังโชคลาภนี้ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของความสอดคล้องกับพลังจักรวาล ลองจินตนาการถึงตัวคุณเอง กำลังได้รับโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย เงินทองไหลมา โอกาสใหม่ๆปรากฏขึ้น และความสำเร็จเกิดขึ้นต่อเนื่อง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้จริง หากคุณเชื่อมั่น เปิดใจรับ และเคลื่อนไหวไปตามแนวทางของจักรวาล ทุกความคิดบวก ทุกแรงปรารถนาดี จะช่วยเสริมสร้างสนามพลังให้คุณ และดึงดูดความร่ำรวย โชคลาภและความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จำไว้ครับ ผู้ฟังที่เคารพ พลังจักรวาลแห่งโชคลาภนั้นไม่เลือกใคร มันเลือกผู้ที่พร้อม ผู้ที่มีความตั้งใจ และผู้ที่กล้าเปิดใจรับ ทุกย่างก้าว ทุกความคิด ทุกการกระทำของคุณ หากสอดคล้องกับพลังจักรวาล จะถูกสนับสนุน จะถูกหนุนให้บรรลุสิ่งที่ดีที่สุด และในวันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คุณกำลังอยู่ในจุดที่จักรวาลพร้อมมอบสิ่งดีๆให้ จงมั่นใจ เปิดใจ และรับสิ่งดีๆเข้ามา เจริญพลังโชคลาภ ในช่วงเวลานี้ จงปล่อยความกังวล ความลังเล และความกลัว ออกไปจากใจของคุณ เพราะพลังจักรวาลไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ หากใจคุณยังเต็มไปด้วยความสงสัยให้จินตนาการถึงความร่ำรวย ความโชคดี และความสำเร็จ ให้จิตใจคุณสว่างไสวด้วยพลังบวก และทุกการกระทำ ทุกโอกาส จะถูกดึงดูดมาอย่างอัตโนมัติ ทำให้คุณได้รับโชคลาภอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผู้ฟังครับ เมื่อคุณได้ตั้งใจรับพลังจักรวาลแล้ว ให้คุณเริ่มมองเห็นโอกาสรอบตัว ทุกสิ่งที่เคยดูเหมือนไม่สำคัญ จะกลายเป็นประตูสู่โชคลาภ ทุกการพบเจอ ทุกคำพูด ทุกความคิด จะกลายเป็นพลังสนับสนุนให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ และจำไว้เสมอ ว่าพลังจักรวาลแห่งโชคลาภนั้นทำงานอย่างต่อเนื่อง เพียงคุณเปิดใจ เชื่อมั่น และเคลื่อนไหวไปตามแนวทางของจักรวาล เจริญพลังโชคลาภจะนำพาความร่ำรวย ความโชคดี และความสุขมาให้คุณอย่างไม่สิ้นสุด ผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ คือการตั้งจิตให้มั่น มุ่งเน้นไปที่ความร่ำรวย โชคลาภ และความสำเร็จ ปล่อยวางความกังวล ความกลัว และสิ่งที่ขวางกั้นพลังจักรวาล เพราะจักรวาลจะไม่สามารถส่งพลังของมันเต็มที่ได้ หากใจคุณยังลังเล ทุกครั้งที่คุณเชื่อมั่น ทุกครั้งที่คุณเปิดใจ ทุกครั้งที่คุณรับรู้ว่า คุณสมควรได้รับสิ่งดีๆ เจริญพลังโชคลาภจะเริ่มทำงานทันที ดึงสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตคุณ ลองจินตนาการถึงตัวคุณเอง กำลังเดินบนเส้นทางแห่งความโชคดี ทุกย่างก้าว ทุกการตัดสินใจ จะมีแสงสว่างจากจักรวาลคอยนำทาง ประตูแห่งโอกาสจะเปิดออก เงินทอง โชคลาภ ความสำเร็จ จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จะเริ่มเป็นไปได้ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา จะเข้ามาในชีวิตคุณ ผู้ฟังครับ วันนี้จักรวาลกำลังส่งสัญญาณพิเศษ พลังแห่งโชคลาภกำลังหมุนเวียนรอบตัวคุณ เพียงคุณตั้งใจ เปิดใจ และเคลื่อนไหวไปตามแนวทางของจักรวาล สิ่งดีๆจะปรากฏต่อหน้าคุณอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิด เจริญพลังโชคลาภไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการที่คุณเข้าใจพลัง เชื่อมั่น และให้ใจของคุณสอดคล้องกับจักรวาล ในช่วงเวลานี้ ผู้ฟังทุกท่านจงฝึกใจให้สว่างไสว ให้จิตของคุณเปิดรับโอกาส ให้ความคิดของคุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ให้พลังแห่งโชคลาภส่องเข้ามาในทุกด้านของชีวิต ความรัก ความสำเร็จ การเงิน สุขภาพ ทุกอย่างจะถูกสนับสนุนจากจักรวาล จงมั่นใจ จงเปิดใจ และให้ความปรารถนาดีของคุณสอดคล้องกับพลังจักรวาล เจริญพลังโชคลาภจะนำทุกสิ่งมาหาคุณ ผู้ฟังครับ ทุกความคิดบวก ทุกแรงปรารถนาดี ทุกความตั้งใจ จะถูกขยายพลังด้วยจักรวาล ทุกความพยายามของคุณ จะถูกสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทุกการตัดสินใจ จะถูกหนุนด้วยพลังแห่งโชคลาภ เพียงคุณรู้จักเปิดใจ รับรู้ และเดินไปตามเส้นทางที่จักรวาลชี้นำ โชคลาภ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสุข จะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ และอย่าลืมครับ ผู้ฟังที่เคารพ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกการคิดดี การตั้งใจดี และการเปิดใจรับสิ่งดี คือกุญแจสำคัญสู่ความร่ำรวย และโชคลาภ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ทุกครั้งที่คุณคิดบวก ทุกครั้งที่คุณมุ่งมั่น พลังจักรวาลจะตอบสนอง เจริญพลังโชคลาภของคุณจะถูกขยาย และจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น วันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันแห่งปิติจักรวาล จงตั้งใจรับ จงเปิดใจ และพร้อมรับสิ่งที่ดีที่สุด ให้ตัวคุณเองเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ให้ใจคุณเต็มไปด้วยความสว่าง และทุกสิ่งที่คุณปรารถนา จะเข้ามาอย่างลื่นไหล ร่ำรวย สมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความสุข เจริญพลังโชคลาภ ผู้ฟังทุกท่าน จงมั่นใจ ว่าจักรวาลกำลังส่งสิ่งดีๆมาให้คุณแล้ว ผู้ฟังครับ วันนี้ไม่ใช่วันที่ธรรมดา เพราะพลังจักรวาลกำลังหมุนเวียนอยู่รอบตัวคุณ ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกสิ่งที่คุณปรารถนากำลังได้รับการหนุนจากจักรวาล จงมั่นใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาถึงคุณ เปิดใจรับ และให้ตัวคุณเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เจริญพลังโชคลาภของคุณกำลังเริ่มทำงานแล้ว ทุกย่างก้าวของคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคิด การพูด หรือการกระทำ จะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งโชคลาภ สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรค จะกลายเป็นแรงผลักดัน สิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นเรื่องยาก จะกลายเป็นโอกาส ทุกโอกาสที่คุณมองเห็น จะถูกเชื่อมโยงกับความร่ำรวย ความสำเร็จ และโชคลาภ ผู้ฟังครับ ให้คุณจินตนาการถึงตัวเองในขณะที่จักรวาลกำลังโอบอุ้ม ทุกลมหายใจของคุณเต็มไปด้วยพลัง ทุกความคิดบวกของคุณ เป็นเหมือนพลังแม่เหล็กดึงสิ่งดีๆมาหาคุณ ทุกความตั้งใจของคุณ ถูกขยายพลังด้วยจักรวาล เจริญพลังโชคลาภของคุณจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ทุกการกระทำ ทุกโอกาส ทุกสิ่งที่คุณสัมผัส จะเต็มไปด้วยโชคลาภ ผู้ฟังครับ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ ให้คุณเปิดใจ และพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ เพราะวันนี้จักรวาลจะมอบความมั่งคั่ง โอกาส และสิ่งดีๆให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรัก ความสุข หรือความสำเร็จ เพียงคุณเชื่อมั่น จิตใจของคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงสิ่งดีๆเข้ามา เจริญพลังโชคลาภจะทำให้ทุกสิ่งไหลเข้ามาโดยง่าย และจำไว้ครับ ผู้ฟังทุกท่าน การเปิดใจรับโชคลาภไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรอ แต่หมายถึงคุณต้องพร้อมเคลื่อนไหว พร้อมตัดสินใจ พร้อมทำในสิ่งที่ถูกต้องตามพลังจักรวาล ทุกความคิดดี ทุกการกระทำดี จะถูกจักรวาลหนุน ทุกสิ่งที่คุณมุ่งมั่น จะกลายเป็นความสำเร็จ และวันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คุณอยู่ในช่วงเวลาที่จักรวาลพร้อมให้ของขวัญ เจริญพลังโชคลาภกำลังรอคุณ ผู้ฟังครับ จงสังเกตโอกาสรอบตัว ทุกประตูที่เปิดออก ทุกการพบเจอ ทุกการสนทนา อาจเป็นแรงสนับสนุนให้โชคลาภเข้ามา สิ่งเล็กๆรอบตัวคุณ อาจเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความร่ำรวย ความสำเร็จ และความสุข เจริญพลังโชคลาภจะช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งเหล่านี้ ดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง และที่สุดครับ ผู้ฟังทุกท่าน จงมั่นใจ เปิดใจ และรับรู้ว่าวันนี้จักรวาลได้จัดสรรสิ่งดีๆไว้ให้คุณแล้ว ทุกการคิดบวก ทุกการตั้งใจ ทุกความปรารถนาดี จะเป็นแรงเสริมให้คุณได้รับความสำเร็จ โชคลาภ และความร่ำรวยอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมให้ความรัก ความเมตตา และความขอบคุณแก่จักรวาล เพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มพลังให้โชคลาภเข้มข้นยิ่งขึ้น เจริญพลังโชคลาภของคุณจะนำพาชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์ ความร่ำรวย และความสุขอย่างแท้จริง จงหายใจเข้าลึกๆ และรับรู้พลังแห่งจักรวาลที่หมุนเวียนรอบตัวคุณ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยโชคลาภ ทุกความคิดเป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆ วันนี้ทุกสิ่งกำลังอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง เจริญพลังโชคลาภของคุณกำลังทำงาน ลองสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัวคุณ ผู้คนที่คุณพบ การสนทนา โอกาสเล็กๆ ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หากคุณพร้อมรับ หากคุณเปิดใจ ทุกสิ่งจะถูกแปรสภาพเป็นโชคลาภ ความร่ำรวย และความสำเร็จ ผู้ฟังครับ จงตระหนักว่า พลังจักรวาลนั้นไม่เคยพัก ทุกความคิดดี ทุกการกระทำดี ถูกขยายด้วยจักรวาล และทุกสิ่งที่คุณตั้งใจจะสำเร็จ ทุกสิ่งที่คุณเชื่อมั่น จะเกิดผลลัพธ์ที่งดงาม เพียงคุณสอดคล้องกับพลังจักรวาล เจริญพลังโชคลาภจะนำสิ่งดีๆเข้ามา ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ทุกครั้งที่คุณคิดบวก ทุกครั้งที่คุณมุ่งมั่น พลังแห่งโชคลาภจะเข้มข้นยิ่งขึ้น การเปิดใจรับโชคลาภคือการให้จักรวาลได้ทำงานเต็มที่ ให้มันจัดสรรสิ่งดีๆให้คุณ วันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันแห่งปิติจักรวาล คือวันที่คุณจะได้รับของขวัญจากจักรวาล ผู้ฟังครับ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาขัดขวาง ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจ แม้เพียงเล็กน้อย สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เปิดใจ และให้ความปรารถนาดีของคุณสอดคล้องกับจักรวาล เจริญพลังโชคลาภของคุณจะนำความร่ำรวย ความสำเร็จ และความสุขมาสู่ชีวิตคุณ จำไว้ครับ ทุกสิ่งที่คุณเห็น ทุกสิ่งที่คุณสัมผัส ทุกโอกาสที่เข้ามา อาจเป็นสัญญาณของโชคลาภ เพียงคุณรู้จักเปิดใจ มองเห็น และก้าวไปข้างหน้า ทุกสิ่งจะถูกนำทางโดยจักรวาล ทุกโอกาสจะกลายเป็นประตูสู่ความร่ำรวย เจริญพลังโชคลาภจะช่วยให้คุณดึงสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ผู้ฟังทุกท่าน จงมั่นใจ เปิดใจ และเชื่อมั่น สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นรอบตัวคุณ โชคลาภ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสุข จะเข้ามาอย่างลื่นไหล อย่าลืมแสดงความขอบคุณต่อจักรวาล เพราะการขอบคุณคือแรงเสริมพลังให้โชคลาภเข้มข้นยิ่งขึ้น เจริญพลังโชคลาภของคุณจะพาให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี และที่สุดครับ วันนี้คือวันแห่งปิติจักรวาล วันที่พลังจักรวาลเปิดประตูโชคลาภให้คุณ จงตั้งใจ จงเปิดใจ และพร้อมรับสิ่งดีๆ ทุกการกระทำ ทุกความตั้งใจ ทุกความเชื่อมั่น จะถูกจักรวาลหนุน และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจริญพลังโชคลาภ ผู้ฟังทุกท่าน จงมั่นใจว่าความร่ำรวย ความโชคดี และความสำเร็จกำลังเดินเข้ามาในชีวิตคุณ ผู้ฟังทุกท่านครับ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะสรุปพลังแห่งโชคลาภของวันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันแห่งปิติจักรวาล สิ่งที่คุณได้ฟัง สิ่งที่คุณได้ตั้งใจรับพลังจักรวาลไป จงเชื่อมั่นว่ามันจะเริ่มทำงานทันที ทุกความคิดดี ทุกแรงปรารถนาดี ทุกความตั้งใจของคุณ จะถูกขยายด้วยพลังจักรวาล วันนี้ผมขอให้คุณเปิดใจรับสิ่งดีๆ ให้ความมั่นใจของคุณเป็นแรงดึงดูดโชคลาภ ให้ความขอบคุณของคุณเป็นแรงเสริมพลัง ให้ทุกการกระทำของคุณสอดคล้องกับแนวทางจักรวาล เจริญพลังโชคลาภของคุณจะนำพาความร่ำรวย ความสำเร็จ โชคลาภ และความสุขมาเติมเต็มชีวิตของคุณ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีจิตใจสว่างไสว เปิดรับโอกาส และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ทุกสิ่งที่คุณตั้งใจ เกิดผลสำเร็จอย่างงดงาม และให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และความสุขยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ขอให้เจริญพลังโชคลาภจงอยู่กับคุณทุกวัน ขอให้จักรวาลนำสิ่งดีๆมาหาคุณไม่ขาดสาย และขอให้วันนี้ วันแห่งปิติจักรวาล เป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวย โชคลาภ และความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตคุณครับ